บ้านพัดคาบ้านคาบ้านเลย คาบ้านพัดคาบ้านคาบ้านเลย
ว่านี่มันโดนเจนะครับทุกคน มันน่าแปลกๆ
คาบ้านพัดคาบ้านคาบ้านเลย
เขาบ้านนั่นหลังควาย
คาบ้านพัดคาบ้านคาบ้านเลย
เอาเหมือนมึงกวนตีนบอก
อะ เล่นเล่นแรงใหญ่ไหมครับทุกคน
นี่บอกนี่บอกไอ้ชอบเป็นตีนวันนี้คนปัญญาอ่อน
ใครชอบเดินเทนมาทางนี้
โอ้
ใครชอบเดินเทนมาทางนี้
คนปัญญาอ่อ น
ใครชอบเดิน
คนปัญญาอ่อน คนปัญญาอ่อน มอตันเนี่ยชอบเป็นเนี่ยโอ้ยไม่ชอบ
ไปเบิ่งคลิปกูด้วยคลิปใหม่นะ
และถ้าบอกแต่ก็เห็นผู้ติดตาม
เออ เดี๋ยวเอามานี่เอามานี่เอามานี่ก่อน
น้องบอกกี่
เล่นแรงใหญ่กันนะครับ แต่ผมไม่โหดอ่ะ แต่ผมไม่ได้ให้คุณนะ ไม่แม่ดีกว่า เล่นโหมดอื่นดีกว่า เล่นโหมดไหนดีหมาป่าดีกว่าหมาป่าเล่นไม่ได้ เออเล่นแรงนี่แหละแรงใหญ่นี่แหละ
ลงเนี่ยเนี่ย
ยังยังไปเล่นฟรีไฟ
มองไม่เห็นพี่อาจจะไม่ได้เลย
อันนี้แอปแคปอยู่ เออค่ะ
เจ้าคิดไหมวะ
เออกำลังเฮ็ดอยู่ กำลัง
ยีบีดีดอก ดอก เย้ นี่มันอยู่พวกนี้นะ
เออหา
แบบนี้มันโจรไทยวะ
เออ
ดอกดอกดอกเจ็ดเจ็ด กีบีดีกีบีดี ยี ยี กีบีดีกีบีดียีซี กีบีดีกีบีดีเจ็ดเจ็ดกีบีดีกีบีดียี
โอ้โหเบอร์สี่ได้โดดซะด้วย
ดอก
ไปตรงนั้น
จะลงพีคนะเพื่อนอย่าลงพีค ขอร้อง ขอร้องเพื่อนอย่าลงพีคโอเค หมูตอนไหนเบอร์สี่จะโดดเพื่อน โอเค ลงอื่นดีกว่าเพื่อนหวัดเจี๊ยบคนน้อยใช่ไหม ผมไม่เห็น เออใครอยากเป็นเพื่อนกับผมในเกมซึ่งผมชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยว ทีลบทีกับตัน เป็นทีทีมใหญ่นะ
ได้ปืนแล้ว
ทีก็ใส่ เหรอ
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
อืม เอาแล้วผมจะไปเปิดวิดีโอให้มันเยอะขึ้นมาคอนเทนต์นะ มันคิดถึงเลขทางหลุดผมไม่แน่มันหน้าจอหน้าจอเล็ก เดี๋ยวผมไปแก้ไขให้นะครับ ไปแล้ว ขโมยของเพื่อน เจอตัวเพื่อนเจอตัว เจอตัวเจอตัว อ๋อ อ๋ออยู่ไหนอะเอาเอา โอเคโอเคโอเค มันอยู่ไหนล่ะ ตัวหนึ่ง แต่ว่ามันโดนระเบิดมา อ๋ออยู่นี่ โอ้โหโคตรเบื่อ เอา แล้วเดี๋ยว โอ้เรียบร้อยตาย ตายแน่ โอ้เรียบร้อย เก็บแล้วก็เก็บได้คนนึงก็แล้วกัน เบอร์หนึ่งชุบเราเพื่อน
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out. ช่วยด้วย
เขาไม่เป็น เบอร์หนึ่งใจเย็น
แม่ปัญญาอ่อน
อย่าพวกเลยพวกมันนี่ดี เรียบร้อยโดนเปิดอย่างนี้ตาย เรียบร้อย
คือวันแบบ
เบอร์หนึ่งความหวังเพื่อน
ตอนนั้นแบบหนูตอนนั้นหนูยังเด็กๆอยู่แล้วทีเนี้ย
ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
ทีเนี้ยหนู กับ